และนี่ก็เป็นที่พักที่อยู่ข้างๆกันค่ะ เดินมานิดนึง อันนี้เป็นที่พักที่อยู่ด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นที่พักที่ดิฉันพัก ส่วนอันนี้เป็นอีกที่พักหนึ่งอยู่ข้างกันค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนกันค่ะ อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไร ดูๆแล้วน่าพักทุกที่เลยค่ะ เดี๋ยวจะเดินมาอีกนิดนึงนะคะ ถัดกันมาก็จะเป็น ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่ง อันนี้จะค่อนข้างใหญ่หน่อยค่ะ อันนี้ที่พักจะใหญ่นิดนึง ตอนนี้คนยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ค่ะ มีเพิ่งเดินออกมาเมื่อกี้ 2-3 คน สวยไหม